สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับอ้ายนะคะ ทีมอสิงหา ทรัพย์ดีๆ บ้านที่ดินโดดเด่น ราคาโดนใจ จะราคาก็จับต้องได้นะคะ วันนี้อ้ายจะนำเสนอค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ บนเส้นถนน สามสี่ห้า จังหวัดปทุมธานีค่ะ อยู่ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีนะคะ บ้านหลังนี้เนื้อที่ทั้งหมด เก้าสิบหกจุดเจ็ด ตารางวา ตีกลมๆเลยก็คือ เก้าสิบเจ็ด ตารางวานะคะ บ้านเดี่ยวสองชั้น บ้านปูนค่ะ ในเครือของ Land and House เลยนะคะ ชื่อหมู่บ้านมณีรินเลคแอนด์พาร์ค บ้านอยู่ในพาร์คสองนะคะ บ้านเลขที่ หนึ่งห้าสองทับเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นทรัพย์ที่โดดเด่นมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะอยู่ในโครงการแบบ สี่พัน กว่าหลังคาเรือนนะคะ เป็นเหมือนชุมชนขนาดใหญ่ มีสโมสรแบ็คแคนยอน เซเว่นอีเลฟเว่น สระว่ายน้ำ สนามบาส สนามเทนนิสนะคะ แล้วก็จะมีสวนสาธารณะสวยงามมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ บ้านเดี่ยวหลังนี้เจ้าของขายในราคา ห้าล้านหกแสนบาทค่ะ ค่าใช้จ่ายวันโอนทั้งหมดคนละครึ่งนะคะ การเช่าจะเช่าอยู่ที่เดือนละ สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะคะ วางประกันล่วงหน้า สอง เดือนค่ะ สาม เดือน หกหมื่นหกพัน บาทเข้าอยู่ได้เลยค่ะ โปรพิเศษสุดๆนะคะ การซื้อทรัพย์ของทีมอสิงหาเนี่ย ลูกค้าสามารถซื้อแบบผ่อนกับเจ้าของได้ โดยการวางเงินดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เหลือผ่อนจ่ายในระยะ ห้า ปี สิบ ปี และ สิบห้า ปีตามลำดับค่ะ บ้านเดี่ยวสองชั้นหลังนี้นะคะ จะเป็นในโครงการ Land and House อย่างที่แจ้งไป แล้วก็เป็นลักษณะบ้านที่สไตล์โมเดิร์นค่ะ หรูสวยนะคะ เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ ชุมชนบ้านเดี่ยว สังคมดีค่ะ เพื่อนบ้านรอบข้างก็ อัธยาศัยดีนะคะ มีมี ยามรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ มีสโมสรแล้วก็นิติบุคคลตามปกติของโครงการบ้านใหญ่ๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้จะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ มีห้องนอนด้านบน สอง สาม ห้องค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำสองห้องนะคะ ห้องน้ำด้านล่างจะมีหนึ่งห้องค่ะ บ้านหรูมีระดับติดถนนเมนของโครงการเลยนะคะ หน้ากว้างถนนเมนก็จะประมาณ สิบสอง เมตรค่ะ ทำเลดี บรรยากาศเยี่ยม ความปลอดภัยสูงสุดค่ะ อย่างที่ว่ายามรักษาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สาธารณูปโภคครบครันค่ะ ตัวโครงการเนี่ยจะขนาดใหญ่นะคะ มีหลายพันหลังคาเรือน โครงการหรูหรากว้างใหญ่มากมายค่ะ สวยเลิศอลังการนะคะ ดีงามน่าอยู่สุดๆค่ะเพื่อนๆ มีสโมสรสระว่ายน้ำฟิตเนส สนามเทนนิส สนามเด็กเล่น สวนออกกำลังกาย และที่สำคัญนะคะ มีโครงการแล้วก็มีการชุมนุมของในหมู่บ้านอยู่ตลอดเลยค่ะ ทำให้มีความอบอุ่นนะคะ มั่นใจในความ อยู่ การอยู่อาศัยมีความปลอดภัยนะคะ สบายใจหายห่วงค่ะ ตัวโครงการก็จะมีต้นไม้ค่อนข้างมากนะคะ ทำให้บรรยากาศจะดูสดใส สดชื่น ร่มรื่นอยู่ตลอดเวลา น่าอยู่น่าอาศัยนะคะ ด้านในโครงการก็จะเป็นเหมือนเมืองใหญ่ๆเมืองนึงเลยนะคะ เพราะตัวโครงการเองนะคะ มีผู้อาศัยอยู่หลายพันหลังคาเรือน ในโครงการ Land and House ซึ่งจะมีโครงการที่เป็นโครงการที่มีระดับ แล้วก็เป็นโครงการใหญ่อยู่แล้วค่ะ แบบบ้านก็จะสวยนะคะ สามารถจะ รับแบบบ้านได้เลยค่ะ จะมีโครงสร้างผังแบบบ้านนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ต่อเติมโรงรถขนาดใหญ่มากแล้ว จอดรถได้มากถึง หก คันสบายๆเลยนะคะ ภายในบ้านต่อเติมเพิ่มให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ยังมีระเบียงนั่งเล่นด้านข้างขนาดใหญ่ด้วยค่ะ มีสวนทั้งยังต่อเติมห้องนั่งเล่นหรือห้องอเนกประสงค์นะคะ แล้วเสร็จเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยค่ะ ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหลังก็จะยังเหลือเนื้อที่อีกมากมายเลยค่ะ ด้านหน้าก็ยังเหลือเนื้อที่อีกมากมาย สามารถวางน็อกดาวน์หรือต่อเติมสร้างที่อยู่อาศัยเพิ่มสิ่งปลูกสร้างเพิ่มได้อีกเลยค่ะ สามารถใช้เป็นประโยชน์ได้อีกเยอะเลยค่ะ ในเนื้อที่ทั้งหมดเกือบ เก้าสิบเจ็ด ตารางวาเนี่ยนะคะ การต่อเติมนะคะ เจ้าของได้ทำเป็นแบบที่นั่งโปร่งๆ ต่อเติมพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าจริงๆค่ะ เจ้าของใหม่นะคะ เข้ามาอยู่ได้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ทำเลดีมากค่ะ วิวสวย บรรยากาศปลอดโปร่งร่มรื่นบริสุทธิ์ติดถนนเมนเลยค่ะ โครงการจะอยู่บนถนนใหญ่เส้น สามสี่ห้า นะคะ แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับถนนสายหลักๆสำคัญอื่นๆได้อีกหลายสายเลยค่ะ ทำให้การคมนาคมสะดวกสบายในการเดินทางเข้าออก ใกล้ทางด่วนศรีสมานนะคะ ยิ่งเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ใกล้โรงเรียนสาธิตปทุม โรงเรียนหอวัง แยกสวนสมเด็จ สำหรับผู้ที่มีบุตรนะคะ สามารถพาบุตรหลานเข้าเรียนได้เลยค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้านะคะ โลตัส ในตัวเมืองปทุมใกล้ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เช่นโรบินสันค่ะ ทำให้ยิ่งสะดวกสบายในการจับจ่ายซื้อของมากยิ่งขึ้นนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติม inbox แชทมาคุยได้ตามข้อมูลด้านล่างได้เลยนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ย้ำเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สามารถแอดไลน์ ไอ ดี จากเบอร์นี้หรือเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ได้เลยค่ะ หรือดูข้อมูลจากช่อง sing sri channel ของเราได้นะคะ ทรัพย์ดี ราคาไม่แพง เราจะนำเสนอให้เพื่อนๆอยู่เป็นระยะนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้ามาชมทรัพย์ดีๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ